Susan Wojcicki หญิงแกร่งแห่ง YouTube ที่โลกต้องจำ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Memorandum สิ่งนี้ที่ระลึกถึง อี พี นี้เราขอพาไปรู้จักกับผู้หญิงที่มีบทบาทสำคัญในโลกของ YouTube และ Google คนหนึ่ง ที่แม้วันนี้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง CEO แล้ว แต่เรื่องราวของเธอก็ยังน่าจดจำและสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายคนทั่วโลก เธอคือ Susan Wojcicki เธอเป็น CEO ของ YouTube ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบสาม และเป็นผู้หญิงคนแรกที่ขึ้นเป็นผู้นำในระดับสูงของ Google โดยก่อนหน้านี้ เธอยังเป็นคนเสนอให้ Google ซื้อ YouTube ในปี สองพันหก ด้วยมูลค่ากว่า หนึ่งจุดหกห้า พันล้านดอลลาร์อีกด้วย ซูซานลาออกจากตำแหน่ง CEO ของ YouTube เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อใช้เวลาอยู่กับครอบครัวและโฟกัสเรื่องสุขภาพ แต่เรื่องราวของเธอยังคงอยู่ และวันนี้เราขอมาระลึกถึงบทบาทของเธอในฐานะหญิงแกร่งแห่งโลกของเทคโนโลยีคนหนึ่งค่ะ Google เริ่มต้นจากโรงกระดาษของเธอเอง ใช่แล้วค่ะ โรงกระดาษของบ้านซูซานคือที่ตั้งออฟฟิศ Google แห่งแรกในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพราะเธอให้เพื่อนของเธอ ลารีเพจกับเซอร์เกย์บริน มาเช่าพื้นที่ตั้งบริษัท ซูซานเป็นผู้นำหญิงในโลกเทคโนโลยีที่หายากมากในยุค เก้าสิบ ตอนเธอก็ทำงาน Google ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผู้หญิงในวงการเทคโนโลยีมีน้อยมาก แต่ซูซานก็แสดงความสามารถจนกลายเป็นหนึ่งในผู้บริหารหลักของบริษัท ซูซานผลักดัน YouTube ให้เข้าถึงผู้ใช้มากกว่าพันล้านคนต่อเดือน ช่วงที่เธอเป็น CEO ของ YouTube จำนวนผู้ใช้เพิ่มขึ้นกระโดดอย่างมาก มีการเปิดตัว YouTube Premium YouTube Music และ YouTube Shorts ด้วย เธอเป็นคุณแม่ลูก ห้า คนที่ยัง balance งานและครอบครัวได้ดีมาก เธอเชื่อในการสนับสนุนผู้หญิงให้ดูแลงานและครอบครัวได้อย่างสมดุล เธอเป็นแรงบันดาลใจของ Working Moms ทั่วโลก เธอเรียนจบด้านเศรษฐศาสตร์และเขียน thesis เรื่องการโฆษณา ก่อนจะเป็นสาย tech เธอเรียนจบปริญญาโทจาก ยู ซี แอล เอ และ Harvard อีกด้วย เธอใช้ความรู้ด้านเศรษฐกิจมาผสานกับเทคโนโลยีได้อย่างลงตัว Susan Wojcicki ไม่ได้เปลี่ยนแค่ YouTube แต่เธอเปลี่ยนวิธีที่เรารับชมเนื้อหาไปตลอดกาล เธอผลักดันครีเอเตอร์ทั่วโลกให้มีเวทีของตัวเอง ให้ใครก็ตามสามารถสร้างช่อง สร้างรายได้ และสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น ทุกคนคะ จากแค่การให้เช่าโรงกระดาษ ในวันหนึ่งเธอกลายเป็น CEO ของแพลตฟอร์มระดับโลก เรื่องนี้สอนเราว่า โอกาสที่ยิ่งใหญ่อาจซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆที่เรามองข้าม เพราะเรื่องเล่าจากผู้หญิงธรรมดา ธรรมดาบางคน อาจปลุกพลังไม่ธรรมดาในใจเรา ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ